ขณะนี้ทางสถานีให้สัญญาณปล่อยรถที่จอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่ หนึ่งออกจากสถานีศรีสะเกษนะครับรถจอดเทียบในชานชาลาที่หนึ่งออกจากสถานีศรีสะเกษไปแล้วหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี กันทรารมย์และสถานีปลายทางสถานีอุบลราชธานีครับ รถจอดเทียบในชานชาลาที่สองขณะนี้รถเร็วเพื่อลองขบวนที่หนึ่งสี่สองจากอุบลราชธานีปลายทางสถานีกรุงเทพครับ เมื่อออกจากสถานีศรีสะเกษไปแล้วหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี อุทุมพรพิสัยห้วยทับทันสำโรงทาบศรีขอรภูมิสุรินทร์ราชีหนองเต็งกระสังเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ